ขันน็อต
อธิบายไปด้วย
ขันน็อตออกก่อนนะครับเนาะสำหรับปัตตะเลี่ยนที่ มักจะเกิดปัญหา <coughs> สวิตช์ปิดเปิด ทำงานได้ ไม่เต็มระบบนะครับเราก็ขันน็อต ในส่วนของปัตตะเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่3ตัวที่มันเป็นฝาประกบ จากนั้นเราก็ ค่อยๆครับ งัดด้านท้าย
งัดง่ายดีแล้วตัวนี้ดังกุ๊ก บูมดูด้วยอะบูม เดี๋ยวถ้ามันเป็นอีกจะได้ซ่อมได้
ค่อยๆเซาะ เข้าลงมาเรื่อย ถ้ามันมีไขควงตัวอื่นช่วย มันก็จะดีขึ้นนะครับ
งัดกึกเลย ไม่แตกมันเป็นไอ้นี่เฉยๆแต่มันจะเป็นรอย น้ำเปล่าก็เป็น
นะครับ ก็จะหลุดออกมา ต่อมาครับก็คือจะมีน็อตตัวเล็ก ถ้ามีไขควงตัวเล็ก
เครื่องมือมาแล้ว
เราขันตัวนี้ออกก่อน จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับตรงแผ่นวงจรมัน ค่อยๆขันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแผ่นวงจร <coughs> มันอาจแตกได้เนาะ ก็เอามือประคองไว้หน่อย ที่สำคัญคือ พอเกลียวมันเป็นพลาสติกเนี่ยแล้วเรารีบขันแรงไปเกลียวมันจะรูดทำให้เราใส่ลำบาก ยกแผ่นนี้ออกก่อนได้นะครับค่อยๆขยับแผ่นตัวนี้ก็ยกออกได้เห็นไหมครับตัวนี้คือตัวชาร์จธรรมดาเองมีตะกั่ว จุดที่สำคัญครับเราจะถอดกล่องตัวนี้ออกมา เราก็ขันน็อตออกมา
กล่องนี้ที่ทำให้สวิตช์มัน ไม่ค่อย
ครับ
เสถียรในการทำงานเนาะเปิดปิดมันจะมีเสียงดังเหมือนกับ ไฟมันไม่เข้า
อาจารย์พอดไว้หน่อยได้ไหมครับ พอดไว้ก่อนได้ไหม
ยัง
นะครับก็ในส่วนของกล่องตัวนี้มันก็จะมีน็อตอยู่2อันนะครับซึ่งเป็นตัวล็อกเดินไฟให้มันเข้า เราก็จะขันออกมานะครับระวังหายเนาะน็อตมันตัวเล็กมาก ใช้ ไขควงดีๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะตัวนี้ยกมาได้หมดเลยครับเรายกเปิด เอียงนิดนึงสามารถทำความสะอาดได้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวแบตเตอรี่มันเราก็แกะกล่องตัวนี้ออกมา ผมขออนุญาตเอาแบตเตอรี่ออกนะ กล่องตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับเนี่ยหา ไขควงขันนาฬิกาครับเปิดตัวนี้ออกพวกที่สวิตช์มีปัญหานะครับเนี่ย ค่อยๆนะครับค่อย
อืม
ๆงัดออก ระบบการทำงานมีอยู่แค่นี้มันเป็นกล่อง พอเราเปิดออกมาแค่นี้ครับ เราก็ยก ค่อยๆตัวสำคัญคือตัวนี้ อย่าให้หายนะครับมันเป็นเม็ดกลมๆที่มันเอาไว้สำหรับเนี่ยเชื่อมต่อสวิตช์ไฟเห็นไหมครับแค่นี้เอง เนี่ยที่เราเปิดกันบางทีเศษเส้นผมไปค้างในนี้พอเราเปิดไปเอ้าทำไมไม่ติดตายส่งไปซ่อมกันใหม่ เราก็ค่อยๆยกออกมาได้
อืม
ค่อยยกออกมาเนาะ
เป็นจั่งใดอ้ายเบิ่ง อยู่ได้เลิกแล้ว
ทุกคนสามารถทำได้หมดเนาะค่อยๆ
ไอ้เบิ่งอยู่ได้เลิกแล้ว
ค่อยทำค่อยๆซ่อมดูฮะ
มันก็ได้อยู่
อย่าใช้คำว่าซ่อมเลยผมใช้คำว่าบำรุงรักษาเนาะเราเป็นช่างตัดผมแค่นี้เองครับเนี่ย
พอได้สนใจ
มันก็ต้องอยู่แหละครับเพราะว่า
โอ้
กล่องบางทีนะเศษผมเต็มเลยเราเคาะออกครับเราเคาะออก
มันเสียดายเนาะ
เนี่ยเราเคาะออก
มันยาก
เราหา
เอ้ย
แปรงนี้นะครับปัดทำความสะอาดมัน
เสียเลยเสียเลยลาออกจากงานก็สวน
ปัดเศษผมออกถ้า
แล้วก็บอก
ช่างคนไหนแบบลูกค้าเยอะนะครับโอ้โหตัดทิ้งวันหนึ่ง 20-30 หัวอย่างเงี้ยนะครับ
ลา ออก ตัดลง
ก็สักเดือนหนึ่งก็ทำความสะอาดสักทีก็ได้แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม
ไปสวนก็ไม่ บอกว่าลาออกรถ
อันนี้ก็เหมือนกันครับ
เกษียณเลยก็ต้องอยู่
ปัด ธรรมดาระวังลูกกลมๆนี้หายเนาะ
บ้านเมีย
เราก็ใส่
ตัดผมเนี่ย
กดลงไปธรรมดากดลงไปธรรมดา
เฒ่า
กดเสร็จปุ๊บ
ตัดแม่สอนแม่
เอามือลองไว้หน่อยลองเช็คสวิตช์ดู
สอนต่อก็ต้องอยู่
ทีนี้ครับ สวิตช์ใช้งานได้เหมือนเดิม เอาตลับบนปิดลงครับ ตลับบนปิดลงนี่ แล้วประกับให้แน่น ใส่เข้าไว้ที่เดิม เห็นไหมครับกล่องไม่มีอะไรเลย ใส่เข้าไว้ที่เดิม ก็วางลงไปเนาะวางปกติ กดลงไปให้เข้าบล็อกธรรมดาเนาะครับเราก็ขันน็อตคืนเหมือนเดิม เนาะครับเนาะขันน็อตคืนเหมือนเดิม ผมจะเริ่มขันจากตัวนี้ก่อน
โอ้โห
น็อตตัวเล็กเนาะ
ขั้วลงประจำตรงนั้น
วางลงไปก่อน ขันพอตึงมือนะครับเนาะเพราะเกลียวเป็นเกลียวพลาสติกนะครับถ้าไปขันแน่นไปพอทีนี้เกลียวมันหวานมันหลวมแล้วทีนี้ยุ่งเลยครับ มีแก้ไขทางเดียวครับซื้อใหม่ นะครับ ก็ถ้าจะซื้อใหม่ก็ ติดต่อ อาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่ก็ได้นะครับแต่อย่าไปเสียงดัง
เดี๋ยวเขาจะได้ยินใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์ผมจะได้ยิน พอเราตรงนี้ก่อนตอนนี้ครับเราก็ลองเช็คดูก่อนก็ได้สวิตช์เราใช้ได้ดีขึ้นไหม อ้าวผมลืมแกะกาดออก ดูนะครับ เห็นไหมครับ ติดเป็นปกติใช้งานได้เหมือนเดิมข้างในนี้ถ้ามันมีเศษผมค้างอยู่ปัดออกได้หมดเลยครับเพราะปัตตะเลี่ยนพวกนี้มันสามารถแกะออกได้ทั้งหมด โอเคเนาะครับเนาะก็ ส่วนที่เหลือก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม นะครับก็เช็คดูความเรียบร้อยใส่น็อต2ตัวตรงนี้แล้วก็ปิดฝาประกับเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำ นะครับถือว่าแบ่งปันความรู้กันสวัสดีครับ